กำแพงให้ห่างกำแพงสัก10 เซน
อ๋อโอเค
ให้มันพื้นที่โฟโฟโล่งๆนะครับ
อ่านี่คือ
ท่อระบายมันอยู่ด้านล่างนะพี่ อันนี้เป็นคู่มือการใช้งานเดี๋ยวผมจะอธิบายให้พี่ฟัง
ใช่อ่า
เปิดเครื่องด้านหลังนะครับ
อ่า อ่า
เครื่องผลิตออกซิเจนเปิดเครื่องด้านหลัง
โอเคเปิด on ปึ๊บ
อันนี้คือเปิดเสียงไว้นะครับ
อ๋อปิดได้ใช่ไหม
ปิดเสียงได้พี่
อ่า
เปิดด้านหลังเสร็จเปิดด้านหน้าต่อนะครับ วิธีการต่อนะครับ
ครับ
ขั้นตอนที่1นะครับ กระบอกนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ กระบอกน้ำต้องถอดออกมานะครับ
ครับ อ่า
ถอดมา มันจะมีตุ่มนะครับ ใส่น้ำนะครับ
นี่
น้ำนี่คือน้ำ
น้ำ sterile หรือน้ำต้มสุกนะครับ
อ๋อ
น้ำดื่มก็ได้น้ำดื่มเปิดขวดใหม่อ่ะ
อ๋อ
ครับ
น้ำสะอาดว่างั้นเถอะ
ใช่ครับอันนี้เป็นจุกเนี่ย
อืมอืม
จุกตัวนี้เป็นสำรองนะครับ
อ๋อคือถ้าสมมติว่าจุกมันขาดมันจะเสื่อม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ยังไง อันนี้เขาเรียกน้ำอะไรนะครับ
น้ำ sterile
sterile แล้วมันขวดละแพงไหมปกติ
Sterile water 39 บาทครับ
39 บาท
อ๋อ
แต่มันใช้ได้นานอยู่ครับขวดหนึ่ง
ห้าม เปิดห้ามเทไปห้ามเกิน max นะครับ
อ๋อแม็กหนึ่งอยู่ประมาณนั้นโอเค
ห้ามต่ำ ใช่ครับห้ามเกิน
ให้ครึ่งหนึ่งอ่ะ
แล้วมันจะหมดเร็วไหม
ไม่หมดเร็วครับ
ไม่ ไม่เร็วครับอยู่ได้นานครับน้ำ sterile
อ๋อ อ๋อ รู้มันต้องระเหยต้อง
มันอยู่ที่การมันระเหยใช่ครับมันทำหน้าที่ร่วมกันเพื่อสร้างความชื้นครับ
อ๋อ
ครับ
ปิดให้แน่นนะครับ
ครับผม
ดันด้านนี้เข้านะครับ
เอาด้านท่อออกครับ
อ่าปึ๊บ
นี่นะครับ ดันเข้าให้เสมอนะครับเสมอครับ
กดเข้าไป เสมอครับผมอ่า
ต่อมานะครับ เราก็จะปรับ
ไหนไงนะถ้าถอดทำไงนะดึงออกไปเลยเหรอ
นี่มันจะมีลูกศรบอกชี้บอกงาจับอย่างพี่ก็ได้ นั่นแหละพี่
อ๋อแค่นี้
แล้วก็ดันเข้าไปให้สุด
แล้วก็
ดันเข้าไป
นั่นแหละครับแค่นั้นเองครับ
อ่าโอเค
อันนี้นะครับ เปิดเครื่องออกซิเจน เครื่องผลิตออกซิเจนจำนวน 5 ลิตรนะครับ
อ่า
เปิดที่ 5 ลิตร 1-5 ลิตร ปริมาณความเข้มข้นของออกซิเจนจะมี 96% แต่ถ้าพี่ไปเปิดเกิน
อืม
5 ลิตรขึ้นไปเนี่ย ลมแรงลมจะออกเพิ่มขึ้น แต่ปริมาณความเข้มข้นของออกซิเจนจะลดลง
อ่า ก็เท่าเดิม อ๋อลดลงอืมลดลงอ่า
ต้องลดลงครับ
อันนี้นะครับ แนะนำนะครับ ถ้าผู้ป่วยไม่ได้เจาะคอหรือแค่หรือยังหายใจเองได้
อ่า
แนะนำเปิดไว้ที่1หรือ2
พอแคนเพื่อไม่ให้คนไข้ชิน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
อ่า
ตัวนี้มันจะละเอียดนิดนึงนะครับ
อ่า
เวลาการปรับอ่ะเขาจะเป็นแบบว่าเป็นหน่วยเป็นหน่วยเป็นหน่วย
อ่าอ่า
เป็นจุดเลย
จุดเป็นจุด
เป็นจุด
เป็นจุดเลย
เลย
เลยใช่ครับ เป็นจุดเลย
ใช่
อ่า
แล้วเวลาหมุนปรับอ่ะเราต้องค่อยๆหมุนนะครับ
อ่าอ่าครับ
นิดเดียว
นี่คือ four volume
ใช่ครับเราจะค่อยๆหมุนลง
ใช่ครับ
อ่า
หมุนลงอันนี้เปิดพี่คาดว่าจะเปิดประมาณเท่าไหร่
หมุนลง เขาถ้าเปิดก็คนไข้มันไม่ได้ใช้อะไรมากหรอกก็น่าจะหนึ่งหนึ่งสองอ่าอ่าใช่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 
เตรียมไว้ก่อนเฉยๆใช่ไหม
เราจะหมุนไว้ทีนึงแล้วเราก็จะรอดูนะครับ
เขาค่อยๆมันจะลงค่อยๆลงมาเรื่อยๆอ่า
ใช่ค่อยๆลงไปมันจะละเอียดนิดนึง
อ่า
เรารอดูจนกว่าจะ
นี่
จนอาจจะนิ่ง
ค่าจะนิ่ง
อันนี้คือตอนนี้คือตั้งไว้แค่1.7
1.7 เราก็จะลงอีกนิดนึง
อืม
อย่างเราคนปกติเราใช้เนี่ยเราหายใจเองได้เราจะไม่ค่อยรู้สึกแต่คนที่เขาหายใจเองไม่ได้เขาต้องการเนี่ยเขาจะรู้สึกได้นะครับ
อืม เขาต้องการ อืม อ่าอ่า
ก็คือตัวนี้ก็คือจะมี2แบบก็คือจะเป็น สายแคนนูล่า
อ่า
แบบเสียบจมูกหรือแบบหนวดกุ้งอันนี้เขาเรียกหนวดกุ้ง
อ่าจะ อ่า
แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นหน้ากาก
อ๋อครอบเลย
ครอบใช่ครับ
อ่าอ่า
ก็คือจะมีแถมให้
อ่าครับผมชุดอย่างละชุด
นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ
ครับ
จะเป็นตัวพ่นยา
ก็เนี่ยเวลาใส่ทำไงครับ
ใส่ก็คือ
มันจะมีจุกอยู่อันนี้เลยข้างนี้
มีจุก ใช่ครับเสียบนี่ใช่อีกด้านคือเสียบจมูกก็คือง่ายมากก็คือมีแค่2 ด้านใช่ครับ
ยัดเข้าไปเลย แค่นั้นเลยอ๋อโอเคโอเค อ๋อแถมมาให้อันนี้สองอัน
ใช่ครับ
อ่า
หน้ากากใช่หน้ากาก
หน้ากากนี่หนึ่งอัน
ใช่ครับ
อันนี้และอันนี้อันนี้และอันนี้และอันนี้
ไทม์ อันนี้ชุดพ่นยาเดี๋ยวผมอธิบายให้ทีหลัง
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้ก็เป็นการตั้งเวลา
พ่นยาได้นะวันหลังพ่นยาใครเด็กคนไหนพ่นยาได้
ใช่ก็ได้
อันนี้ก็เป็นการตั้งเวลา
timer
ใช่ครับตั้งเวลา
อ่ะโดยปกติมัน
มันจะขึ้นทีละ5ทีละ5 นาที
อ๋อ ถ้าไม่ตั้งก็คือไม่ดับ
ไม่ตั้งไม่ดับปกติเขาไม่ตั้งกัน
อ่า อ่าใช่
อันนี้ตั้งคือมันจะดับเอง
อ่า
วนนะ
มันจะวนนะครับ
อ่าขึ้นกดขึ้นไปเรื่อย
ไม่มีลบลง
ใช่ครับ
งานเข้าเลย
ๆอ่ามาไปห้า
เดิม180ได้3 ชั่วโมง
ใช่ประสานชั่วโมง
สูงสุด3 ชั่วโมง
อ๋อสูงสุด3 ชั่วโมงโอเค
ใช่ครับ
อันเนี้ยเนี่ยปรับแค่
ตอนนี้เปิดไว้ที่1
อันเนี้ยเดี๋ยวมันจะไปเองไหม
อะไรไปพี่
อันเนี้ย
ตัวนี้คือความเข้มข้นออกซิเจนเนี่ยครับมันจะวิ่งเองอัตโนมัติ
อัน อ๋ออัตโนมัติอยู่แล้ว
ถ้าเราเปิดเกิน5ออกซิเจนมันจะไม่ถึง96
อ่าโอเค
แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
โอเคโอเค อ่าแล้วก็ตัวนี้คืออะไร timer เสร็จตัวนี้คืออะไร
อันเนี้ยมันจะเป็นตัวนี่ครับเขาเรียกว่า ตัวประจุลบหรือว่าเขาบอกว่ามันจะเป็นใช่ครับ
ไอออนไอออน
ใช่ใช่
ไอออน
ไอออนนี่มันก็ต้องประเภทกอง
กองรอบๆเครื่อง
อ่ะ
ใช่ก็
กองอากาศ
เออ
หมายถึงทำให้อากาศข้างๆเนี่ยสะอาด
ใช่ครับ รอบ บริเวณรอบๆใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
บริสุทธิ์
ใช่ครับ
ครับผม
ก็คือกดเลยอ่าสมมติเปิด
ใช่ครับ
ใช่กดก็คือจะมีไฟติด
อ๋อแค่
ไม่
แค่นั้นเอง
นั้นแหละ
กดก็ได้นี่ครับรอบๆเครื่อง
ครับ
แล้วรอบเครื่องประมาณนี้
มันจะได้ประมาณ10 เซนนะครับพี่รอบๆเครื่องอะใช่
แล้วรอบๆอ่ารอบเครื่อง
ใช่ครับ
ครับแค่นั้น
อ่า
แต่ยังไม่ใช้ก็จะปิดไว้ก่อน
เองครับ
อ่าโอเค
อันนี้ก็จะเป็น เวลาวันเวลาอะไรพวกนี้
เวลาทั้งหมด total
อ๋อแต่ตอนนี้เสร็จมาให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็
แล้วก็ถ้าชักปลั๊กออกเวลาก็เหมือนเดิม
ใช่ครับใช่
ใช่ครับใช่
มันก็
ถูกต้องถูก
ใช่ใช่ครับ
อ่าไม่ต้องเซตใหม่
ต้องครับ ใช่
อันนี้
อ่า
ถูกต้อง
ก็ต่อไปนะครับ
อ่า
เราสามารถให้ออกซิเจนด้วยแล้วก็พ่นยาได้ด้วยนะครับ
อ่าครับผม
พ่นยาจะเป็นตัวนี้จุกห้ามหายเด็ดขาดวิธีการต่อพ่วงนะครับ
อ่า จุกห้ามหายครับอ่า
จะมีสายตัวนี้ให้ สายตัวนี้จะเป็นหัวเหมือนกันทั้งสองด้าน
อ่า
ด้านหนึ่งจะเสียบเข้ากับตัวนี้ด้านหนึ่งจะเสียบเข้าตูดกระบอก
ครับ อ๋ออ่า
ส่วนฝั่งกระบอกเนี่ยเปิดฝาขึ้นเอาถ้วยออกแล้วก็ใส่ยาลงไป
อ่าความยาพ่นยาอ่า
นะครับแล้วก็หน้ากากต่อ
เดี๋ยวเปิด
หน้ากากก็คือ
หน้ากากนี่
ต้องเป็นตัวนั้น
อ๋อ
หน้ากาก
ครับมันเซ็ต
อ๋อ
มีให้
ของเขา
โอเคโอเค
ใช่ครับ
อืม
แล้วเราก็
อ่า อ๋อตอนนี้ก็คือมันก็มีลมออกแล้ว
อันนี้เป็นลมธรรมดาเป็นลมแรงพอเสียบเข้าไปนี่ปุ๊บ อันนี้ควันยาเป็นไอออกมา5
อ่า อ่าอ๋อ
นาทีถึง10 นาทีก็หมดแล้วยาก็หมดแล้วก็แค่นี้ใช่ครับ
อ๋อ ยาก็หมดแล้วโอเค อ่า เคยไปโรงพยาบาลอยู่แต่ว่าไอ้หมอจะเป็นเครื่องเล็กๆอ่ะ
ใช่ ใช่ครับไม่ตัวเฉพาะเครื่องพ่นยามันจะเล็กจะไม่ใหญ่เพราะมันทำหน้าที่แค่ปล่อยลมเฉยๆ
อ่า ใช่ใช่ ปล่อยลมเพื่อจะดัน
กอง
ใช่ใช่ฮะ
ตัวนี้เป็นกอง3 เดือนเปิดดูที
เปลี่ยนที
ใช่ครับเปลี่ยนที นี่ครับ
อ่าวิธีการเปลี่ยนดึงออกมาเลย
นี่ครับ
ดึงแล้วสวม
ดึงมาสอง
อ่าโอเค
เลยครับ
ปิดแค่นั้นเอง
เป็นแค่นี้เองครับ
โอเคแต่ว่าถ้าไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้เปิดก็
ไม่ เช็คดูได้ครับ3 เดือนเช็คที
อ่าโอเค
ว่าดำไหมเปื้อนไหม
3 เดือนเราไม่ดำปิดเหมือนเดิม6 เดือน
เพราะว่า มันเป็นที่ฝุ่นมันเป็นที่ฝุ่นด้วยอะไรด้วยครับเนี่ยครับรูระบายตรงนี้
ประมาณนะ เวลา ถ้าสมมติว่าเกิดว่าในห้องมันฝุ่นเยอะมันก็จะ
ใช่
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 เนี่ยพยายามให้มันระบายพี่เพราะว่ารูระบายมันจะอยู่เนี่ยด้านเนี้ยเห็นไหม
อ๋อโอเคโอเค
ถ้าไปอั้นปุ๊บเครื่องมันจะร้อนแหละเพราะว่าอะไรไปอบ
อ่าก็คือให้ห่างจากพื้นไปอ่าโอเค
ใช่ใช่ครับ กลางคืนเนี้ยมันจะมีไฟเราต้องหนึ่ง
อ๋อเหมือนคนไข้
เห็นไหมครับ
ใช่
เขา
ใช่ใช่มันจะมีแสง
ใช่แสงมันจะสะท้อนเข้าตา
อ่าอ่าอ่า
นะครับผม รีโมทตัวนี้ก็
อ่ามีอะไรบ้างรีโมท
จะมีเหมือนกับหน้าจอแต่
ฟังก์ชันเดียวกัน
น่าจะ
ฟังก์ชันเดียวกัน
จะมีเพิ่มเข้ามาก็คือลดเสียงเพิ่มเสียง
อ๋อเสียงที่พูดเมื่อกี้นะ
เสียงที่พูดปิดเปิดได้นี่เห็นไหมตัวนี้
อ๋อปิดตรงนี้ได้แต่ว่าที่ปิดที่นี่ไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปิดที่รีโมทอย่างเดียว
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอดูรีโมทเลยครับ
ได้ครับ
โอ้โหตัวก็เล็กมากเลยอันนี้คือปุ่มเปิดปิดแล้วนี้
โอเค ใช่ก็คือความทำ
อันนี้คือตั้งอ๋ออันนี้ไอออน
ใช่ครับ ไอออนใช่
แล้วบวกนี่คือ
บวก
เสียง
เวลาครับ
อ๋อเวลาไอ้นี่อ๋อบวกเวลา
ใช่ครับ อันนี้ปรับที่นี่
เสียงลบ
ใช่ครับ
แต่ว่าไอตัวฟลาวเนี่ยปรับแค่ตรงนี้อย่างเดียวรีโมทไม่ได้
ใช่ใช่พี่ใช่ครับ
โอเค
ส่วนตัวฟิลเตอร์มีให้หนึ่งอันก็คือสมมุติเครื่องดับ
เวลาไฟช็อตไฟขาด
ใช่ครับไฟฟิว
อ่า
ไฟกระชาก
ขาดอะไรเงี้ย
ก็เปลี่ยนหมุนเอา
มันจะหมุนเอาด้านนี้
หมุนอ่า
แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วไม่ติดพี่โทรหาเรา
โอเค
นะครับ
อืม
อันนี้ก็ปิดไว้ก่อนเนาะ
ได้ครับผม
ปิดข้างหน้าก่อน
ปิดข้างหน้าก่อน
กดดิ ลึกๆหน่อยต้องกดลึกๆหน่อย
นะครับแล้วก็ปิดหลัง
แล้วก็ปิดหลังโอเค
เรียบร้อย
เปิดก็เปิดหลังไปหน้าปิดก็ปิดหน้าไปหลัง
โอเคโอเคครับผม
ใช่ครับ
จะสลับกันนะครับ
นี่คู่มือภาษาไทยเก็บไว้ครับ
โอเคครับผม
อันนี้อุปกรณ์
เดี๋ยวเก็บกล่องอะไรไว้ให้ด้วยผมด้วยแล้วกันไม่เป็นไร
เก็บกล่องอยู่ครับอยู่
โอเคครับกล่อง
ของเล็กของพี่อะ
เนี่ยกำลังจะเช็คกำลังจะเช็คแป๊บนึง
ป้าปู
กล่องอะไร
เดี๋ยวเช็คของเล็กกับผม
พี่โทษทีครับอันนี้นิดนึง
อ่า
อาจจะงงว่านี้คืออะไรที่ทำความสะอาดกระบอกเผื่อตะกอนมีตะกอน
กระบอกอ๋อกระบอกตัวนี้กระบอกไอ้พลาสติกเนี่ยอ๋อโอเคครับผมครับผม
ใช่ครับเนี่ยมันจะแทงลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวไปล้างขวดนมกันนะ
<laughs> อ่ะ
รายการแรกอะดูไปพร้อมกันเลยคนละเรื่อง
รายการได้ครับผมครับผม
เตียงไฟฟ้าปีกนกที่นอนสายน้ำเกลือเตียงที่นอนสายน้ำเกลือ
จ้า เตีย ใส่น้ำเกลือครับผม
นะครับรับประกันโครงเตียงและมอเตอร์ควบคุม1 ปีเขียนอยู่แล้วที่ตรงนี้
อ่าครับผม
รายการที่2หมอนหุ้มหนัง PVC แถม1ใบอยู่นี่
แล้วก็แถมหนึ่งใบคืออะไร
ฮะ
ไหนแถมหนึ่งใบตรงไหน
หมอนหุ้มหนังแถมหนึ่งใบ
นี่ครับ
อ๋อตัวหุ้มตัวหุ้ม
ไม่หมายถึงหมอนหุ้ม
ฮะ
PVC หนัง PVC
อ่าอ่าอ่า
1 อัน
หนึ่งอันใช่
แถม รายการที่3 ผ้ายางขวางเตียง
สาม อ่า
ผ้าปูปลอกหมอนเขียวหนึ่ง
ผ้าปูปลอกหมอนคืออันนี้แหละ
คืออันนี้แหละ
อ่า
ไม่ผ้าปูตรงนี้กับปลอกหมอนของอันนี้
อ๋อ
นะครับรายการที่สี่นะรายการที่ห้าผ้ายกตัวนี่คือผ้ายกตัวหนึ่งอันไว้สำหรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลง
อืม อ่า อ๋อ
ตัวเนี้ยมันจะวางบนผ้ายาง
อ๋อ
ที่ปูผ้าปูที่นอนเสร็จ
เอาอย่างนี้เลยดีกว่าอย่างนี้เลยดีกว่า แกะเลย เออปูเลยเนี่ยเดี๋ยวคนไข้จะมาแล้ว ผมมา <laughs> ปูเลยต้องใช้แล้วครับว่า
มันยังไม่ได้ซักเลย งั้นเดี๋ยวเช็คก่อนนะผมปูให้เช็คก่อน
อ่าได้เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนใช่ใช่ใช่อ่า
เช็คก่อนเช็คก่อนเนี่ยไปไหนละเดี๋ยวกัน
อันนั้นของพี่นู่นของพี่นู่น
โอเคโอเคนี่พี่
อ่า เมื่อกี้นี่เตียง
มีผ้ายกตัวผ้ายกตัวนี้
พายกตัวพายกตัวครับ
เสร็จแล้วก็โต๊ะค้ำเตียงตัวนี้
โต๊ะ ครับผม
เครื่องผลิตออกซิเจน
ตัวนี้พร้อมอุปกรณ์ต่างๆเรียบร้อย
รายการที่8น้ำ sterile 2ขวด
แล้วอีกขวดอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ครับ
โอเค
นี่
นะ
น้ำสเตอร์ไลน์อยู่นี่
ครับผม อ่า
นะครับรายการที่8นะครับ
ครับผม
รายการที่9 ผ้ายางแขวนเตียงที่แถมเพิ่ม
เก้า แถมมา
รายการที่10ผ้าปูที่แถมเพิ่ม
ผ้า แถมเพิ่มผ้าขวาง
ผ้าขวางที่แถมเพิ่ม
เพิ่มครับผม
แถมเป็นอย่างละ2ชุดอยู่นี่
อ่าแถม
แล้วก็บอกปัสสาวะ
แถมเป็ดแถมเป็ด <laughs> โอเค
นะครับ ครบ
แถมครบนี่
เดี๋ยวเซ็นให้ผมด้วย
ได้ครับ
เซ็นตรงผู้รับสินค้า2 ใบเลยนะใบนู้นด้วย
ครับ ได้ครับ เสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยเนี่ย นี่ดูนี่มีพยาบาลด้วยนี่พยาบาลนี่ทดสอบปูให้ดูนี่ นี่ นี่ ปกติ มีต้องปูให้ใครไหมครับเนี่ย
ก็มีบ้าง แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะพูดตรงๆว่าตัวเนี้ยมันจะยากกว่า5ฟุต
<laughs> อ่า อ่า
มันถ้า5ฟุตนะครับมันใหญ่เลยใช่ไหมครับ
อ่า
เราจะมารวบกลางมัด
อ๋อรัดได้เลย
มันง่ายแต่ถ้ามันพอดีแบบเนี้ยเราต้องมัดเป็น
เป็นจุกไป
จุกพอเป็นจุกเนี่ยบางทีเรามัดตรงนี้สั้นตรงนี้ยาวมันจะ
อ่า เอาก็จะเฉียงกันอยู่เฉียง
เฉียงกันแต่ถ้าเป็น 5ฟุตทีเดียวเลยเนี่ย
จะเฉียงกันอยู่โอเคโอเค อ่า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 
แบบโรงพยาบาลก็จะใช้แบบนั้นเลยครับ
อ่าอ่าโอเคโอเค
แบบ 5ฟุตมันจะง่ายกว่า
5 ฟุต5 ฟุตก็ไปนอนเตียงเอาละกันนะ ครับนอนเตียงธรรมดาเอานี่เห็นไหมเนี่ย อ่า นี่นะ
ใช่ครับเราก็มัดมุมได้เลยครับ
นี่นี่
เพราะแต่คือ
<laughs>
มันจะเหลื่อมกันหน่อยนึง
โอเคโอเคนี่
อันนี้จะเหลื่อม
ไม่นี่ถ้าไม่รู้ก็ยังมัดไม่ถูกอีกแม่ก็เข้าให้มัดให้ดูเลย นะ
เราก็เอามุมเดียวก่อน
ใช่
แล้ว
แล้วเดี๋ยวไป
ใช่แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดึงตึงมานี่นะครับ
นี่นะ
ดึงตึงมา
นี่เคยอยู่โรงพยาบาลไหมครับเนี่ย
ไม่เ
<laughs>
แต่อยู่ร้านมานาน
อ๋ออยู่ร้านมานานเนาะ
ก่อนผมก็อยู่แถวนี้แหละครับผมอยู่ อุดมสุขวัฒกรรม
อ๋ออยู่อุดมสุข
เส้นตัดตรงนี้รู้หมดเลยครับ
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยครับผมก็จะแต่งเห็นไหม
เนี่ยอ่า
ไล่ทีละอันเนี่ยครับ
อันนี้ใช้ได้เลยไหมเนี่ย
ใช้ได้เลยแต่มันยังไม่ได้ซักแค่นั้นเอง
<laughs> ยังไม่ได้ซักเท่าไหร่
ไม่ได้มันอยู่ในถุงอยู่แล้ว
เออ
<laughs>
ยังไม่ได้ซักแค่นั้นเอง
เออใช้ได้เลย พร้อมนอนเลยอะ
เนี่ยครับ
นี่นะเนี่ยตึงแล้ว
เป็นไหมครับ
อ่า
แล้วก็
นี่นี่ดูนี่นี่มีพัด
ปลอกหมอนครับ หมอนเนี่ยแล้วแต่เราชอบนะเราจะชอบเขาจะชอบแบบนี้อะไรยังไงก็แล้วแต่นะ
แล้วแต่อ่า
ได้หมดครับผม
อ่า
หมอน
วางหมอนให้ด้วย
โอเค
อ่า
ปลอกหมอนนะเขาแถมมาป่ะ
มันอยู่ในชุดอยู่แล้ว
แถม มีชุดแถมอ่ะ
หมอนนี่คืออะไรเนี่ยคือฟองน้ำ
นี่
ข้างในเป็นใยครับผมหมอนใยครับ
อ่า
แต่หุ้มด้วยหนัง PVC ครับ
อ๋อนิ่มอยู่ นิ่ม
นี่นะ
เออใช่หมอนหนัง
นี่
โอเค
นี่ครับ
แหมนึกว่าสกรีนตาโรงพยาบาลมาด้วย
ไม่อันนี้มันไม่ได้บอกนี่ครับเขียนแค่นี้เองแล้วก็ตัวนี้ครับ
แค่นี้ อ่าตัว
ถ้าพี่จะวาง มันอยู่ที่แต่ละเคสว่าเรากลัวอะไรเลอะ
อ่า
เช่น บางบ้าน กลัวผืนข้างล่างเลอะบางทีเรามีแพมเพิร์สอยู่แล้วเรามีแผ่นรองอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับเราจะไม่ใช้ตัวนี้ก็ได้เพราะมันทำหน้าที่เดียวกัน
อ่าไปละอ่าครับผม อ่า อ่า
เห็นว่ามันจะร้อน
แกว่า
อืมใช่
มันจะร้อน
นอนแล้วมันจะร้อน
อ่า
ใช่ครับมันเลยต้องมีผ้าขวางเตียงทับมันอีกทีนึง มันจะทำให้เราเนี่ยทำความสะอาดเยอะขึ้น
อ๋อ
พูดง่ายๆอ่ะ
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละคือเรื่องใช่ไหม
เนี่ยครับอันนี้เราก็จะทับ
เหมือนโรงพยาบาลเลยนะไหล
เออ
ไหลส่วนจริงเลยอ่ะ
ไปใต้นี้
เออเห็น
นะครับ
เหมือนโรงพยาบาลเลยอย่างเงี้ยเลย
เห็นแต่โรงพยาบาลเนี่ยก็เข้ามากันสี่คนเนี่ยก็ทำแป๊บเดียวนะ เขาเข้าแต่ก็เข้ามากันสี่คนนะ
เออ
ผมเร็วกว่าหรือเปล่าไม่รู้
<laughs>
เนี่ยครับ
เออเนี่ยแหละอ๋อมันยาว
แล้วก็เอาผ้าขวาง
นี่มีผ้าขวางผ้าขวางอันเลย
ตัวนี้ครับ
นี่โอ้โห
มันสีเดียวกันโทนเดียวกันหมด
คนเขียวเลยครับเนี่ย
นะครับ ตัวนี้มันก็จะวางทับไปอีกทีแค่นั้นเองครับ
อ่า
เพื่อไม่ให้ร้อน
ถ้ามีไอ้ผ้าไอ้อะไรนะไอ้แผ่นซึมไอ้แผ่นรองก็วันนี้ทีนึงว่างั้นเรื่องนะ
ใช่ครับ ใช่ก็แล้วแต่ครับอย่างนั้นก็ได้เนี่ยครับแล้วก็ทับเข้าไปแต่ข้อดี
เออ นะ อ่า
จะได้ไม่เปื้อนผ้าปูที่นอน
คือ ถ้าเรามีตัวนี้ถ้าคนไข้ไหลเนี่ยเราดึงขยับขึ้น
อ่าตัวนี้
ขยับลง
ไว้เลื่อนได้ยกอ่าใช่
เลื่อนได้ใช่ครับไปเลื่อนได้ด้วยครับ
โอเค
นั่นแหละครับแค่นี้เองครับ
ครับผม
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับรอตังค์อย่างเดียวครับตอนนี้
ได้ครับ
อะไรนะอะไรนะ
<laughs> หนึ่ง ห้า ห้าอะไรนะ
56150
56150ครับผม
56,150ครับ
น่ะ
มาดูบ้าง
ได้ครับได้
อ่า
ผ้าไปเออ
เอานับก่อน
โอ้โห
นับก่อนเลยครับเดี๋ยวผมเซ็นส่งมาเป็นรับเงิน
อ่า